ครับ สวัสดีครับ วันนี้วงมาดามแดนเซอร์มิวสิกนะครับ ได้ทำการติดตั้งระบบของมิกเซอร์นะครับ โดยใช้ iPad เข้ามาร่วมกันนะครับ ตัวที่เราใช้ก็คือตัว SID Expression นะครับ 3 นะครับ ซึ่งมี 32 Channel นะครับ เรามาดูเครื่องกันนะครับ คือ iPad ตัวนี้ก็เป็น iPad Air นะครับเวอร์ชัน iOS 7 แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็ iOS 7 ขึ้นมาแล้ว นี้เรามาใช้ซอฟต์แวร์ที่เอามาใช้สำหรับ Connect ระหว่าง Mixer กับตัว iPad นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าโปรแกรม Soundcraft Visi Remote นะครับ คือตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ Soundcraft Visi Remote เวอร์ชันปัจจุบันนี้ก็คือเวอร์ชัน20.24 นะครับ นะฮะ ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ www.soundcraft.com นะครับ แคตตาล็อกตัวนี้ระบุไว้ว่า มันเหมาะสำหรับ iOS 6 หรือสูงกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อมาที่เป็น iPad รุ่นที่ iOS 4 อะไรเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับในเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้คือ 2.024 นะครับ มัน match สำหรับใช้กับ iPad iOS 6 หรือสูงกว่านั้น นะครับ มัน support อะไรมั่งครับ มัน support mixer ของ Soundcraft นะครับ รุ่น Seed Compact นะครับ Seed Performer และก็ Seed Expression นะครับ ของเราก็คือตัว Seed Expression ตัวนี้ แต่ว่าที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องดูว่า ตัวที่ extension ของเราเนี่ย ที่เรา เฟิร์มแวร์ที่เราโหลดใช้เนี่ย มัน support อะไรบ้างนะครับ อย่าง Visi Remote ตัว 20.024 เนี่ย มัน support เฟิร์มแวร์ของ extension เวอร์ชัน1.5 003 ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเฟิร์มแวร์ตัวไหนเนี่ย ของ Mix Soundcraft Extension เนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันต่ำกว่า 1.5 นะครับ มันก็จะไม่สามารถ support กับซอฟต์แวร์ตัวนี้ในแอป iPad ตัวนี้ได้ ก็ต้องมา เขาเรียกว่าอะไรโหลดเฟิร์มแวร์กันใหม่ ลองไปหาใน Google ดูนะครับ วิธีโหลดเฟิร์มแวร์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมอัพขึ้นมาแล้ว ผมเข้าไปที่ System นะฮะเฟิร์มแวร์ตัวนี้ของผมเป็น 1.5 build 004 นะฮะ มาดู System ตัวนี้ มันของผมตั้งเป็น manual ไว้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น manual นะครับ คือตั้ง IP อะฮะ อย่างน้อยเราก็ต้องมีตัวเขาเรียกว่าอะไรโมเด็ม ของผมเนี่ยเป็น ใช้ของ D-Link นะครับ เป็นเราเตอร์ตัวหนึ่ง Wireless Router นะครับ มันต้องมี Wireless Router ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโมเด็มนะครับ เป็นเราเตอร์ Wireless อย่างเดียวก็ได้นะครับ ของผมใช้ D-Link นะครับ การตั้ง IP ผมมาตั้ง IP ที่นี่นะ ปกติแล้วค่า default เนี่ยมันจะเป็นตัวค่าของ DHPC ที่ DHPC นะครับ แต่ของผมเนี่ยตอนนี้ผมตั้งเป็น manual ไว้ เพราะผม select เป็น IP 1 162 181.6 ไว้ IP เนี่ยสามารถตั้งตามที่เราต้องการได้นะครับ ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ IP ของโมเด็มกับ IP ของ ตัว Mic ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ จากนั้นก็ต้อง ให้ IQNet นะครับ IQNet เนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าตัวที่จะ connect control กับ iPad เนี่ย I control กับ iPad IQNet หมายเลขที่เท่าไหร่ จะต้องตั้งเป็น disable ไว้นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น 111ไอตัว QNet เนี่ยเราตั้งเองได้นะครับ ต้องตั้ง 5 ตัวนะ จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 ก็ได้ แต่ว่าต้องให้ครบ 5 ตัวของผมตั้งเป็น 111 ไว้ นะครับ จากนั้น เราก็มาดูที่ iPad นี่ ตัวโปรแกรมมันเป็นตัวนี้ครับ นี่สัญลักษณ์มัน คลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็มาตั้ง device เห็นไหมฮะ device default มันบางทีเนี่ยมันจะ auto detect เองนะครับว่าถ้าเกิดมันเห็นในวงแลนเนี่ยของตัว wireless เนี่ยพอมันเห็นวงแลนว่าวงแลนเนี่ยมี IQNet อะไรหมายเลขเท่าไหร่มันก็จะขึ้นมา default ให้มาเลย เราก็แค่ connect จิ้มเข้าไป สังเกตง่ายๆว่าพอเราไปที่ info ตัวนี้ มันจะบอก IP ตรงกับเราเห็นไหมฮะ IP 12.68.16 ก็คือตรงกับที่อยู่ในของ ตัวนี้ มิก เห็นไหมฮะ ถ้ามันตรงกันเป๊ะ มันก็สามารถจะ control ได้แล้ว โดยเปิด locate มันซะหน่อยให้มันอัปเดต connect กับตัวฮาร์ดแวร์ สังเกตง่ายๆ ไฟมันจะกระพริบปุ๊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 บ พอมันโอเคก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูการทำงานของมันเห็นไหมฮะ ผมกดตัวนี้ ดูสิ เห็นไหมเลื่อนผีหลอกเลยเลื่อนได้ด้วย เห็นไหมฮะนี่นะฮะ เลื่อนลงนี่ ลงด้วยเลื่อนขึ้นขึ้นด้วยเห็นไหมครับ ผมจะไปหน้าไหนจะดู EQ มันผมคลิกไปที่ EQ ปุ๊บนะ เห็นไหมผมมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยจะได้เห็นเหมือนกัน หน้าเมนูเป็น EQ ผม select set ตรงนี้เพื่อจะดูว่ามันขับหยับตามไหมตอนนี้เป็น EQ ตัวเดียวกันไหมลองมาดูนะฮะนี่นะฮะ ผมเอาตัวนี้ขึ้นนะ ปื๊ด EQ ขึ้นจนเป็นเส้นเดียวกันเห็นไหมฮะดูตัวนี้เปลี่ยนไหม เห็นไหมครับเปลี่ยนตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมา อืดอย่างมันผีหลอกเลยเห็นไหม ได้ด้วยนะครับ นี่คือ EQ มันทำอะไรได้อีก อ๋อมันสามารถเข้าไปดูที่เห็นไหมฮะ ตัวที่จะเป็นDynamic ก็คือตัวที่พูดกันก็คือคอมเพรสเซอร์เราสามารถกดปุ่มคอมปุ๊บเห็นไหมคอมติดด้วยพอกด off นะครับ พอกด off มันก็ off ด้วย เห็นไหมฮะกดติดก็ติดด้วย นี่คือคอมเพรสเซอร์ของมัน มา on ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็มาหมุน คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ได้ เห็นไหมหมุน เพื่อปรับตามที่เราต้องการ นะฮะ gate เหมือนกัน เราสามารถ on gate ได้ด้วย นี่ gate ติดด้วยเห็นไหมครับ ปิด gate ก็ได้ เห็นไหม มีอะไรอีก มีตัวนี้ด้วย คลิกไป on มันจึ๊บ นี่ โอเค ทีนี้เราเข้าไปดูที่ EQ เห็นไหม ทุก channel สามารถ control ด้วยผ่าน IQ ตัวของ iPad ได้นะครับ วันนี้ก็คงจะ present แค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ